ขอสัก10 บาทกินข้าวได้ไหม เด็กมัธยมยังแอบมองค้อนเมื่อเพื่อนไม่สนิทเดินมาพูดอะไรแบบนี้ใส่ แต่นี่แจกกันเป็นล้านๆให้กันฟรีๆแทนความดีที่ได้กระทำ 1,100,000 บาท ยอดทุนทรัพย์ส่วนตัว หรือตีความง่ายๆ คือเงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง ซึ่ง S1 ชัยพงศ์กรวสุรม ผู้จัดการทีม Q Sport ชุดซีเกมเซ็นเช็คมอบให้นักกีฬาและสตาฟโค้ชจากผลงาน 1 เหรียญทอง 8 เหรียญทองแดง ทุกอย่างเป็นไปตามสัญญาใจที่ให้ไว้ รัฐบาลให้เท่าไหร่ ขออัดฉีดให้เท่าๆกัน นักกีฬาสนุกเกอร์ บิลเลียด พูล แครอม ทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ 31 ที่เวียดนาม จึงเหมือนได้โบนัส 2 เด้ง เงินจากท้องพระคลังหลวง ยังต้องรอขั้นตอนการเบิกจ่ายตามระบบ แต่ท่านผู้จัดการทีม PS ของน้องๆ ควักให้ก่อนไม่ต้องรอนาน สำหรับผู้ให้ซึ่งทำธุรกิจหลายอย่าง ล่าสุดคือกิจการสนุกเกอร์คลับสุดหรู S1 Signature ย่านพุทธมณฑล เงิน 1.1 ล้าน ถูกจ่ายออกไปด้วยใจรัก ไม่ขอนับเป็นผลงาน ไม่ต้องขอบคุณอะไรมาก มันอาจทำให้เจ้าตัวรู้สึกเขินกันไปเปล่าๆ แต่สำหรับผู้รับมันให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ เมื่อได้รู้ว่ามีใครสักคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง หวังดีและทำดีกับเรา ขึ้นชื่อว่าผู้จัดการทีม คนในวงการกีฬารู้กันว่านี่คือตำแหน่งที่เข้ามาเพื่อควักโดยแท้ บางคนอาสาเข้ามาควักด้วยใจรักกีฬาชนิดนั้นๆ บางส่วนหวังผลทางด้านภาพลักษณ์ สามารถต่อยอดทั้งการเมืองและธุรกิจ เพราะผู้จัดการทีมคือคนที่กองทัพนักข่าวจะยื่นไมค์สัมภาษณ์ก่อนใครเพื่อน หลังจากจบการแข่งขันแต่ละนัด ต้นทุนที่ต้องจ่ายแลกมาซึ่งพื้นที่สื่อ นั่นคือความจริงในมุมหนึ่ง ผู้จัดการทีมชาติในหลายๆชนิดกีฬาที่ผ่านมาในมหกรรมต่างๆ ตลอดหลายทศวรรษมีหลายประเภท ทั้งนั่งโดยตำแหน่งเอาชื่อมาใส่แต่ไม่ค่อยปรากฏตัว จ่ายแต่ตังค์แต่ช่วงแข่งขันตัวใครตัวมันดูแลกันเอาเองก็เงินให้ไปแล้ว ดูแลนักกีฬาดุจญาติมิตร ใจถึงพึ่งได้ไปไหนไปกัน ต้องบอกว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่ส่งผลทางด้านจิตใจต่อตัวนักกีฬาเป็นอย่างยิ่ง S1 ผู้จัดการทีมชาติไทยชุดซีเกม 2021 ทิ้งท้ายด้วยความประทับใจ